สวัสดีค่ะ ดิฉันครูนิศานาถยอดยัง จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน สำหรับวันนี้นะคะ ผลงานที่นำมาเสนอได้แก่ บทเรียนเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบดัตสุนะคะสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ เริ่มจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนต่ำนะคะ นักเรียนขาดทักษะในการปฏิบัติงาน และที่สำคัญก็คือขาดการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีทางการศึกษามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ดิฉันมีโอกาสที่จะเข้าไปอบรมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จึงได้นำรูปแบบนี้นะคะเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากพบว่ามีข้อดีหลายประการนะคะ ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองได้ สามารถที่จะเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ ถ่ายทอดเนื้อหาได้หลากหลาย ความรู้ก็ได้เรียนตามบริบทในโลกของความเป็นจริง แล้วผู้เรียนก็สามารถที่จะแสดงผลงานต่อผู้อื่นได้นะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนั้น ได้นำกลยุทธ์การจัดการความรู้มาร่วมกับการจัดการเรียนสอนบนเว็บ และผสมผสานกับการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ ก็จะมีเรื่องของปัจจัยนำเข้านะคะ กระบวนการ ผลผลิต การควบคุม แล้วก็ข้อมูลย้อนกลับ ที่โดดเด่นนะคะ ก็ได้แก่รูปแบบการเรียนการสอนที่นำมาใช้นั้น ก็จะใช้ในรูปแบบของดัตสุโมเดลนะคะ ในเรื่องของดัตสุโมเดลนั้นก็จะมี ห้า ขั้นตอนด้วยกัน ประกอบไปด้วย วาดฝัน นะคะ ตามหามันให้เจอ ฉันและเธอร่วมสร้าง อย่าทิ้งขว้างต้องเก็บไว้ นำมาใช้เมื่อจำเป็น อันนี้จะเป็นรูปแบบการจัดเรียนการสอนแบบดัตสุโมเดลซึ่งในการจัดเรียนการสอนนั้นก็จะมีนำกลยุทธ์การจัดความรู้ สาม กลยุทธ์มาด้วยกันนะคะ ในกลยุทธ์แรกนั้นก็จะเป็นการจัดให้เป็นระบบและบุคคลสู่บุคคลนะคะ ก็เมื่อนักศึกษาได้มีการแสวงหาความรู้มาแล้ว ก็จะทำการรวบรวมข้อมูลนะคะ จัดเก็บเป็นระบบไว้ใน โลกออนไลน์เช่นบล็อกนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของเก็บความรู้ตามตามระบบหมวดหมู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะนำมาปรับเปลี่ยนความรู้แล้วก็สร้างเกลียวความรู้ โดยเขาจะนำความรู้ที่เขาแสวงหาได้นั้น มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันซึ่งกันและกัน ก็คือมาแชร์กันนั่นเองนะคะ ซึ่งความรู้ที่เขานำมานั้นก็อาจจะมีความรู้จากหลายๆแห่งแหล่งเรียนรู้หลายที่ หลังจากนั้นก็จะมาสรุปนะคะ ให้เป็นองค์ความรู้ที่เขาสามารถจะนำไปใช้ได้ ก็จะเป็น การปรับเปลี่ยนความรู้แล้วก็สร้างเกี่ยวความรู้นะคะกลยุทธ์ที่สามก็คือใช้เทคโนโลยีและก็เทคนิคการจัดความรู้ก็คือเราก็นำเทคโนโลยีบนโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น เมลนะคะเป็นบล็อกนะคะเป็นในเรื่องของเว็บบอร์ดนะคะก็พวกนี้ก็จะเป็นสื่อออนไลน์ที่เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางด้านการเรียนรู้ของเขาได้นะคะแล้วก็เทคนิคการจัดความรู้นั้นนะคะคุณครูก็จะนำมาสอดแทรกนะคะในการจัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนหน่วยนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะมีการตรวจสอบตัวเองคือประเมินตัวเองนะคะแล้วก็มีกิจกรรมในการ อ่านแสวงหาความรู้จากเว็บไซต์ต่างๆมีกิจกรรมการทำงานร่วมกันแล้วก็แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะคะสิ่งที่ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นผู้เรียนนะคะสามารถที่จะศึกษาด้วยตนเองนะคะได้หรืออาจจะร่วมกันศึกษานะคะมีการนำเสนอผลงานนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนนี้ไปปฏิบัติจริงนะคะในสถานการณ์จริงในการฝึกงานนะคะหรือว่าการช่วยเหลือ ของวิทยาลัยนะคะในการ ดูแลเรื่องระบบเครือข่ายของวิทยาลัยได้ค่ะ